จะพาเพื่อนๆนะคะ มาบุกร้านก๋วยเตี๋ยว ที่อยู่ริมทุ่งนาแบบนี้ แชวบร้านนี้ชื่อว่าร้าน
หนุ่มนาโคก
ก๋วยเตี๋ยวป่า
ไม่มีแต่ก๋วยเตี๋ยวนะ
เหรอมีอะไรบ้างอ่ะ
อาหารตามสั่งก็ได้
ไหนแอบซิแอบซิ
อาหารตามสั่งก็ได้ตำหงก็มี
โอ้ส้มตำก็มี
ใช่
เดี๋ยวเราบอกที่ตั้งพิกัดเพื่อนเราหน่อยเป็นไง
ก็ เลี้ยวเข้าที่สางกกอกบ้านวา ก่อนเข้าบ้านวาเนี่ย ก่อนมาจากการปัญญาปั๊บนี่เลยมานิดนึง ซับมาโฮมเสร็จแล้วก็ตรงข้ามจะเป็น อะไรนะเขาขายรถมือสองของเสียธาราจากขวามือเลี้ยวซ้ายมาเลย เจอสางกกอกมาขอพรสางกกอกก็ได้ แล้วก็แวะมากินก๋วยเตี๋ยว กินอาหารตามสั่ง มีนะครับ กุ้งสดตำหอยแครงตำลาวตำป่าตำทะเล ตำปูปลาร้าตำหอยเชอรี่
อ๋อบรรยากาศบรรยากาศบรรยากาศ
ตำไทยนะครับบรรยากาศนะครับ
บรรยากาศ
ผมก็อยากได้แบบนี้นะแต่ผมทำไม่เป็น
ฟินมากเดี๋ยวเราจะข้ามไปดูฝั่งแม่ค้ามั่งนะคะแม่ว่าแม่ค้าตอนนี้ทำอะไรอยู่จ้าเอ๋สวัสดีค่ะนี่หน้าร้านนะโหของกินเพียบเลยอ่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะพาอ้อมไปดูข้างหลังเอาไกด์พาเดินหน่อยค่ะ
นี่ ภาษายุ้ย ไปหาบ่อนนั่งเอาโลด บ่อนนั่งบ่อึด ไปหานั่งเอาโลดบ่อนนั่งบ่อึดภาษา
อ๋อนะคะ
ยุ้ยบันว้ากับบ้านอากาศบ่ค่อยคือกันปานใด แต่ก็ยุ้ยคือกัน
เราอยู่ที่อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะคะ เผื่อเพื่อนๆอยู่ไกลแล้วได้ดูช่อง YouTube ของเรา ไป
นั่ง
แบบคลาสสิกมากเลยนะคะ
คลาสสิกแบบบ้านๆเราเลยครับ
คลาสสิกมากเลย เมื่อกี้เรานั่งกินก๋วยเตี๋ยวกันตรงไหนนะ
ดูครับ ตรงโน้นเนี่ยมีที่ชาร์จแบตมือถือให้ด้วย
ว้าว เยี่ยมมาก
มีที่ชาร์จแบตมีพักกระตาก
ไปไปไปไกด์เดินไกด์เดิน
ภาษาย้อยห้องพักกระตาก นะครับ ตั้งเข้ากันครับ มีที่วางโทรศัพท์ตีไกลมากมีที่วางโทรศัพท์มีที่ชาร์จแบต นะครับ ดูได้
ฝั่งนี้ก็จะ
ฝั่งนี้เราสองคนนั่งไม่ได้เพราะว่านั่งคนโสด
ไม่อ่ะ ขอนั่งหน่อยนิดนึงไม่ได้เหรอแสดงว่าคนนั้นเขาโสดนะเขานั่งได้อ่ะ
แต่มาคนเดียวก็ได้มาคนเดียวก็โสด นั่นนู่นคนโสดนั่งอยู่นู่น
แสดงว่าเขาโสดนะ นี่มุมนี้ทีเด็ดเลย
นี่ก็นั่งดูวิวนะครับดูวิว ทุ่งนานะครับ
กินก๋วยเตี๋ยวไปด้วย ชมวิวทุ่งนาไปด้วย เห็นคลิปแล้วตามมาตำกันได้นะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ